สวัสดีครับคนเกิดราศีลัคนาราศีธนูนะครับประจำช่วงเดือนมีนาคมนะฮะช่วงปักษ์แรกเนี่ยภาพรวมของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะครับคราวนี้ครับในหลักโหราศาสตร์เนี่ยก็บอกว่าอะไรดาวประจำตัวของคุณเนี่ยนะภาษาหมอดูเนี่ยเขาจะตนุเป็นอริ ตนุคือตัวเรานะอริแปลว่าอุปสรรคครับแต่อริอยู่ในภพพันธุเป็นมหาอุดภาษาหมอดูเนี่ยนะมันหยุมหยิมเนาะนะพันธุแปลว่ามั่นคงก็ได้พันธุแปลว่าบ้านพันธุแปลว่าแม่ก็ได้นะเพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างปุ๊บเหนื่อยยากแสนเข็ญสุดท้ายมีความมั่นคงเกิดขึ้นในช่วงปัจจุบันนี้นะครับคราวนี้จิตวิญญาณณขณะนี้โดยภาพรวมแล้วมันมีมุมที่จะไปอะไรโฟกัสนะฮะในเรื่องของนะการซ่อมบ้านซ่อมรถรีโนเวทบ้านนะซื้อบ้านใหม่นะปรับปรุงบ้านบางคนบอกเนี่ยรุ่นอย่างรุ่นอาจารย์เนี่ย40กว่าปุ๊บเนี่ยนะบางทีอยู่บ้านมาบ้านเก่าเนี่ย30ปี40ปีนะ มันก็มีโอกาสที่จะต้องทาสีใหม่รีโนเวทบ้านใหม่เนี่ยตรงจุดเนี้ยนะฮะมันเหมาะสำหรับคนที่เกิดราศีลัคนาราศีธนูเป็นที่สุดนะในเรื่องของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะฮะก็ดีนะครับหรืออีกมุมนึงอาจจะแปลว่าอาจารย์ราศีลัคนาราศีธนูปุ๊บเนี่ยจะกู้ซื้อบ้านซื้อรถเนี่ยนะต้องทำ statement ไงตนุอริพันธุตนุคือตัวเราอริแปลว่าโอ้โห statement แหมเป็นอาชีพนะสมมุติว่าถ้าคุณนั้นเป็นมนุษย์เงินเดือนก็ปริ้นมาเดือนหนึ่งครั้งหนึ่งถูกต้องไหมรู้เลยแต่ถ้าเป็นเช่นอาชีพไรเดอร์นะอาชีพ ค้าขายนะมันต้องไป print statement แล้วก็ส่งให้ธนาคารดูเพื่อจะกู้บ้านกู้รถมันจะยากกว่าคนอื่นเนี่ยอะไรประมาณนี้แต่อริไง มันเหนื่อยนิดนึงในช่วงเริ่มต้นนะในช่วงกู้แต่สุดท้ายได้สุดก็มีอะไรความมั่นคงหรือถ้าเรามองในเรื่องของธุรกิจเหมือนกันการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในช่วงนี้เหนื่อยพอสมควรเช่นต้องแข่งขันนะอาจารย์จะไป องค์กรใหม่นะคู่แข่งเยอะเหลือเกินนะต้องตั้งใจอ่านหนังสือต้องมีสอบนะสัมภาษณ์สอบข้อเขียนนะใช้ระยะเวลาแต่มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จไหมมีเกณฑ์แต่ไอ้ช่วง ถ้าพูดถึงช่วงครึ่งเดือนแรกนะในปักษ์แรกเนี่ยอาจจะปวดกระบาลหน่อยนะมันภาษาหมอดูเขาเรียกว่าไอ้ดาวตัวแทนเรื่องของการงานเนี่ยมันโคจรอยู่ในภพอริแต่ถ้าเลยหลังจากช่วงกลางเดือนมีนาเป็นต้นไปมีมุมที่ดีตามนั้นแต่ค่อยไปดูว่าหลังจากกลางเดือนมีนาเป็นยังไงเดี๋ยวจะมีอีกคลิปหนึ่งแยกย่อยก็ฝากกดติดตามนะใครอยากสนับสนุนอาจารย์นะมีอาหารแมวนะปักหมุดไว้นะตามนี้นะครับเดี๋ยวจะดูดวงก็ได้ @horomaster มานะขายของนิดหนึ่งตามดวงเนี่ยนะครับในเรื่องของการเงินบ้าง ที่มาของรายรับจะมีมุมที่อะไรดีขึ้นในช่วงปัจจุบันนี้เพราะว่าในหลักโหราศาสตร์ปุ๊บเนี่ยดาวการเงินนะฮะมันสัมพันธ์กับดาวดวงหนึ่งเขาเรียกดาวคู่ธาตุแปลว่ามีตำแหน่งของการเกื้อกูลนะซึ่งกันและกันในช่วงปัจจุบันนี้เดบิตไม่ห่วงแต่เครดิตใช้จ่ายเยอะใช้จ่ายกับสังคมเยอะก็ไม่เป็นไรนะกินข้าวดูหนังฟังเพลงนะไปสตาร์บัคนะอเมซอนนะก็แล้วแต่ตรงจุดนี้คึกคักในช่วงเรื่องของการใช้จ่ายครับผมตามนี้นะครับเรื่องของ ความรักนะฮะจากดวงแล้วเนี่ยนะครับดาวคู่ครองของท่านภาษาหมอดูเรียกว่าดาวพุธ พุธเนี่ยนะฮะณขณะนี้เนี่ยมันไปสัมพันธ์กับดาวราหูนะพุธอันตพาล วิวาทพระราหู ดาวตัวแทนคู่ครองคือดาวพุธราหูเนี่ยเป็นดาวคู่ศัตรูกับดาวคู่ครองมันมาจ๊ะเอ๋กันในช่วงเดือนมีนาคมนี้ เพราะฉะนั้นแปลว่าราหูเป็นตัวแทนกับภพสหัชชะแปลว่าเพื่อนหรือสังคมดาวตัวแทนในเรื่องเกี่ยวข้องกับเพื่อนนะดาวตัวแทนเกี่ยวคู่ มีมุมที่จะมีมุมปัญหาเกิดขึ้นได้ก็ลองต้องจินตนาการดูว่าอาจารย์ผมไม่มีเพื่อนหนูไม่มีเพื่อนเลยหนูอยู่กับแฟนอย่างเดียว ก็โอเคไปแต่สมมุติว่าไอ้เพื่อนแฟน มันชวนไปเที่ยว แล้วเราดูแล้วเราอ่ะอยู่เหงาๆอ่ะ เราก็ทะเลาะกับ แฟนทะเลาะกับแฟนเพื่อนได้ไหมได้นี่สมมุติไงเป็นแบบนั้นนะหรือ ตำแหน่งเพื่อนน่ะสร้างความร้าวฉานอะไรบางอย่างนะเธอไปดูสินะเราเห็นแฟนเธออยู่กับคนนู้นคนนี้คนนั้นเพื่อนเหมือน นะเหมือนจะดีนะแต่ทำให้ครอบครัวมีปัญหานี่ก็ต้องระวังไว้นะมันมีมุมแบบนี้เกิดขึ้นอยู่ได้หรือเพื่อน มายืมตังค์แฟนคุณ เราเพิ่งมารู้ตอนหลังให้ยืมตังค์ไปทำไมเนี่ยสมมตินะ เป็นปัญหา อะไรไม่รู้โลกแตกได้เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ระวังไว้นะครับเรื่องเกี่ยวข้องกับมือที่3ซึ่งไม่ใช่ว่าจะต้องเป็นเรื่องชู้สาวแต่เป็นเรื่องของสังคมสร้างปัญหาให้กับชีวิตคู่ของคุณในช่วงนี้ต้องระวังไว้นะครับผมตามนี้นะเอาละนี่คือส่วนของคำพยากรณ์นั่นแหละแต่อยากรู้แบบรายละเอียดเจาะลึกดวงใครดวงมันกับอาจารย์ผู้นะอยากปรึกษาอาจารย์เหลือเกินค่ะแนวโน้มของโหราศาสตร์เป็นยังไงบ้างนัดหมายอาจารย์ผู้ได้ที่ไหนครับนี่ครับ @นะฮะ horomaster นะครับมีคำตอบแบบการันตีโดยผมอาจารย์ผู้อย่างแน่นอนครับ